คุณคนนี้แสนดีที่หนึ่งตอนที่เจ็ดเบื้องหลังของผู้อยู่จุดสูงสุด พี่ๆของคุณใจดีมากๆเลยครับแอลว่าตอนที่พวกเขาอยู่บนเครื่องบินส่วนตัวกันแล้ว ตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางไปยังประเทศทีประเทศบ้านเกิดของแอลเพื่อพบครอบครัว พวกเขาใจดีกับแค่บางคนครับคารอสยิ้มบาง เพราะแอลเป็นคนสำคัญของผม เขาถึงได้ใจดีแปลว่าถ้าแอลไม่ใช่แฟนคุณพี่เบรกกับพี่วิกเตอร์ก็จะใจร้ายอย่างนั้นหรอครับแอลเอียงคอถามมองอีกฝ่ายตาแป๋วก็พี่ๆใจดีกับเขามากจริงๆนี่นา นึกไม่ออกเลยว่าทั้งคู่จะใจร้ายยังไง ในขณะที่แอลกำลังครุ่นคิดด้านใจร้ายของพี่ชายทั้งสองของคารอสชายหนุ่มเองกลับชะงักกับคำว่าแฟนที่หลุดออกมาจากปากโอเมก้าไม่ชินเลยแฮะ แต่ก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ยินคุณยิ้มอะไรครับชอบที่คุณเรียกผมว่าแฟนแอลหัวเราะคิกคักก่อนจะเอ่ยออกไปอย่างเต็มปากเต็มคำอีกครั้งว่าคุณแฟนแอลว่าพลางคลี่ยิ้มกว้างเสียจนตาปิดอืม และผลที่ได้คือรอยจูบเน้นๆลงบนแก้มนมอย่างนึกหมั่นเคี้ยวของชายหนุ่ม อย่ายั่วผมนัก ผมไม่อยากหมดความอดทน ก่อนที่คุณจะสวมแหวนคารอสว่าเสียงพร่าดวงตาสีทองคมกริบวาววาบแอลหน้าร้อนชารีบเปลี่ยนเรื่องทันที คุณยังไม่ได้ตอบแอลเลยว่าเป็นคนอื่นจะเป็นยังไงก็จ้องนิ่งๆไม่พูดไม่คุยไม่ตอบบทสนทนาหรือไม่ก็ทำให้หายไปเลยคารอสไม่ได้บอกในส่วนหลังกว่าจะก้าวขึ้นมาบนจุดสูงสุดเช่นนี้มีใครบ้างที่มือขาวสะอาดน่ากลัวจังแอลว่าเสียงเบาแค่คิดว่าพี่วิกเตอร์ใช้ดวงตาสีเทาอันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวจ้องเขานิ่งไม่พูดไม่จากอบกับดวงหน้าเรียบนิ่งและกลิ่นอายดุดันของชายหนุ่มเขาก็ขนลุกขนชันเสียแล้วเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าพวกคุณมารวมตัวกันได้ยังไงทำไมถึงสร้างวอลเรนซ์ขึ้นมาได้เพราะเป็นเครื่องบินส่วนตัวพวกเขาจึงสามารถนั่งเล่นนอนเล่นและใช้เวลาร่วมกันได้อย่างสะดวกสบายไม่ต่างจากอยู่บ้าน ตอนนี้เครื่องบินไต่ระดับในความสูงที่ได้ที่แล้วทางแอลและคารอสจึงได้มานอนดูหนังอิงแอบกันอยู่บนเตียงนอนที่ห้องส่วนตัวขนาดเล็กในเครื่อง เราเรียนโรงเรียนเดียวกันตอนเด็ก ตอนอนุบาล ผมกับวิกเตอร์ไปช่วยพี่เบรกที่ถูกอัลฟาแกล้ง ตอนนั้นพี่เบรกตัวเล็กมาก จนผมกับวิกเตอร์นึกว่าเขาเป็นโอเมก้า คารอสไม่ได้บอกว่าการช่วยที่ว่าคือการรุมกระทืบเด็กนั้นจนฟันร่วง แขนหัก จากนั้นวิกเตอร์ก็ถูกใจผมชวนให้ไปอยู่แก๊งด้วย ตอนนั้นเขาเป็นเด็กประถมแล้ว โตกว่าผมมาก เขาชวนผมที่เป็นเด็กอนุบาลเข้าแก๊ง และให้ผมเรียกเขาว่าลูกพี่ แอลหลุดหัวเราะกับเรื่องราวน่ารักน่าชังแบบนั้น แบบนี้หรือเปล่าครับ ที่คุณไม่ยอมเรียกพี่วิกเตอร์ว่าพี่ คารอสเหลือบมองคนตัวเล็กเล็กน้อย ก่อนจะทำหน้าไม่สบอารมณ์ วิกเตอร์ตอนเด็กน่ะโคตรเผด็จการ อืม <laughs> เราต่อสิครับ ก็ไม่ยังไง พี่เบรกซื้อขนมแวะเอามาให้ผมบ่อยๆ ที่แผนกอนุบาล บางครั้งก็มาเจอกับวิกเตอร์ด้วย เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นลูกพี่ต้องมาดูแลลูกน้องนะ เลยมาหาผมที่แผนกอนุบาลบ่อยๆ ไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือมาหรอก ที่จริงผมคิดว่าเขาแค่หาเรื่องโดดเรียนมานอนกลางวันที่นั่นต่างหาก พี่วิกเตอร์ดูอันธพาลแต่เด็กเลยครับ ใช่ วิกเตอร์เป็นแบบนั้น จากนั้นก็เจอกันบ่อยๆ ตามงานการกุศล ในฐานะที่เป็นทายาทตระกูลเก่าแก่ในเอเหมือนกัน แต่พวกผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ พวกเขาไม่ชอบหน้ากันมาแต่ไหนแต่ไร ควิน ไรซ์ ลูเซียน ต่างไม่ใช่พันธมิตร แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นศัตรู แต่ถึงกระนั้นพวกผู้ใหญ่หลายคนที่เป็นเครือญาติ ต่างก็กลัวว่าหากทายาทตระกูลเก่าแก่ถึงสามตระกูลสนิทกัน พวกเขาจะสูญเสียอำนาจ ดังนั้นพวกผู้ใหญ่จึงได้จับพวกเราแยกกัน ย้ายเมือง ย้ายโรงเรียน ย้ายสังคม ใจร้ายจัง กับเด็กคนหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนสังคมใหม่ๆ เพียงเพราะความเห็นแก่ตัวของพวกผู้ใหญ่ แต่รู้ไหม อะไรที่ตลกร้าย แอลไซน่า พวกเราดัดหลังคนพวกนั้น โดยการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกัน ตอนนั้นพวกเขาสะใจเป็นอย่างมาก เวลามีใครถามว่าพวกเราจะเข้ามหาวิทยาลัยไหน พวกเราจะตอบคนละที่เสมอ จริงๆ หากไม่มีเรื่องนั้น พวกเราอาจจะไม่สนิทกันแบบนี้ก็ได้ แต่พอเราถูกย้ายโรงเรียน ถูกเปลี่ยนสังคม กลายเป็นว่าเราเป็นเด็กต่อต้านสังคมขึ้นมาแทน อะไรที่เขาคิดว่าดี เราทำตรงกันข้าม วิกเตอร์กลายเป็นเด็กเกเร เป็นมาเฟียคุมโรงเรียนตั้งแต่ยังเด็ก ส่วนพี่เบรกกลายเป็นอันธพาลที่มีเรื่องต่อยตีกับอัลฟาที่มารังแก เพราะเข้าใจผิดว่าพี่เบรกเป็นโอเมก้าบ่อยครั้ง ส่วนผมจากเด็กร่าเริงก็กลายเป็นคนนิ่งเงียบ ไม่พูดไม่จา พอเข้ามหาวิทยาลัยผมกับวิกเตอร์เลือกเรียนบริหารธุรกิจเหมือนกัน ถึงได้เจอกันบ่อยๆส่วนพี่เบรกเขาเลือกเรียนแพทย์เพราะเขามีความตั้งใจจะช่วยเหลือโอเมก้ามาตลอดที่บอกว่าเบรกไรท์มีส่วนผลักดันเรื่องกฎหมายโอเมก้านั่นคือเรื่องจริงสินะครับอืม ดวงตากลมโตทอประกายชื่นชมออกมาอย่างปิดไม่มิด พอพวกเราดัดหลังพวกเขาด้วยการเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกันความสนิทสนมแสดงออกมาให้เห็นพวกเราจับกลุ่มกันไปไหนมาไหนด้วยกันไม่ยอมฟังคำห้ามพวกเขาทางผู้ใหญ่เห็นว่าทำอะไรไม่ได้แล้วจึงใช้วิธีเลิกส่งเงินให้เราแทน บัตรเครดิตทุกใบถูกระงับ บัตร เอ ที เอ็ม กดเงินสดไม่ได้แม้แต่เบอร์โทรส่วนตัวก็ถูกสั่งปิดคารอสายหน้าเล็กน้อยเมื่อคิดถึงตอนนั้นมันลำบากมากทีเดียว พวกตระกูลเก่าแก่ที่เอล้วนเป็นศัตรูกันทั้งสิ้น รอบกัดกันมายาวนานเพื่อแข่งแย่งผลประโยชน์ทางธุรกิจ เพื่อครอบครองธุรกิจบางอย่าง บางตระกูลถึงขั้นส่งคนกำจัดใครก็ตามที่คิดจะขวางทางส่งต่อความเกลียดชังให้กับคนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป แม้แต่พ่อแม่ของผมเองก็เกินเยียวยาเช่นนั้นพวกเราทั้งสามคนถึงได้แยกตัวออกจากบ้านใหญ่มาสร้างคฤหาสน์อยู่ข้างนอกด้วยกันแบบนี้แอลตาโตไม่คิดว่าครอบครัวของคารอสที่แสนอบอุ่นและใจดีกับแอลแบบนี้จะใจร้ายกับคนข้างนอก แต่แต่ครอบครัวคุณใจดีมาก คนในตระกูลลูเซียนรักกันดีครับแต่ไม่รักตระกูลอื่นเช่นเดียวกับควีนส์และไรท์เราดีกับคนของเรา แต่กับคนอื่น เราไม่ได้ญาติดีด้วยเท่าไหร่ อาจเพราะในอดีตมีคนถูกกำจัดจริงๆจากคนอีกตระกูลเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจแอลกลืนน้ำลายอึกใหญ่เมื่อได้ยินคำว่ากำจัดแอลไม่กล้าคาดเดาจริงๆว่าคำนี้หมายความว่าอย่างไร พวกเราสามคน ไม่มีใครคิดจะหันหน้ากลับบ้านสักคน พวกเราจึงได้เริ่มหางานทำงานของพวกเราเป็นงานที่ผับเพราะตอนกลางวันมีเรียน งานตอนกลางคืนจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่นั่นพวกเราได้รู้จักคนหลายกลุ่มการค้าเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นคาร์ลอสไม่ได้บอกว่าการค้าที่ว่าความดำมืดในวงการนั้นหล่อหลอมให้เขากลายเป็นผู้อยู่จุดสูงสุดอย่างทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเงินที่พวกเขาใช้กินใช้อยู่ยามวัยรุ่นมาจากเงินเถื่อนพวกนี้ทั้งนั้น เก็บเงินได้ระยะหนึ่งพวกเราก็เริ่มคิดอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ตอนนั้นลองผิดลองถูกไปหลายอย่างกว่าจะสร้างวันเรนส์ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างได้จริงๆ ตอนนั้นวิกเตอร์เรียนจบพอดี วอร์เรนตอนนั้นยังเป็นสำนักงานเล็กๆเปิดขาขายข้อมูลข่าวสาร สมัยวิกเตอร์ทำงานเขารู้จักมาเฟียหลายกลุ่มมีเรื่องราวหลายเรื่องที่เขารับรู้และใช่ เขายอมเสี่ยงอันตรายเอามาขายเพื่อหาเงินก้อนโตในการขยายธุรกิจเสียงคารอสแหบพร่า ยิ่งเล่าคารอสก็ยิ่งเปิดเผยด้านมืดของตัวเองออกมาเพิ่มเรื่อยๆเพื่อยืนอยู่บนจุดสูงสุดมีใครบ้างที่จะมือขาวสะอาดคุณอยากจะหยุดเล่าไหมครับ ไม่ครับ มันเป็น part หนึ่งในชีวิตผม ผมอยากให้คุณรับรู้ คารอสกลืนน้ำลายอึกใหญ่ลงคอเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าด้านมืดที่เขากำลังจะเผยให้คนรักแอลจะรับได้หรือเปล่า ถ้าคุณรับไม่ได้ นิ้วเล็กๆยกขึ้นปิดริมฝีปากบาง เล่าต่อเลยครับแอลอยากฟัง ร่างเล็กส่งยิ้มบางอย่างให้กำลังใจแอลอยากรู้ทั้งหมดอยากรู้ทุกด้านของคนรักกว่าคารอสจะก้าวมายืนบนจุดสูงสุดเช่นนี้แน่นอนคงไม่ง่าย แอลจึงพลิกตัวไปกอดอีกฝ่ายแน่นๆเพื่อให้กำลังใจ ในที่สุดเราก็มีเงินมากพอที่จะขยายสำนักงาน ตอนนั้นวิกเตอร์เริ่มจะมีบทบาทและอำนาจขึ้นมากแล้วเขากลายเป็นคนที่คนในวงการมาเฟียหวาดกลัว เพราะหลายข้อมูลที่เขามีอยู่ในมือทำให้หลายแก๊งล่มสลายมานักตอนนัก ค่าหัวของวิกเตอร์สูงลิบลิ่ว จนเจ้าตัวไม่อาจก้าวขาออกจากพื้นที่ของตัวเองได้ถูกลอบยิงมาก็หลายทีรอดตายมาก็มากและคนที่ช่วยชีวิตวิกเตอร์กลับมาบ่อยที่สุดก็คงเป็นพี่เบรก พี่เบรกเรียนจบแล้วเขาเริ่มสร้างโรงพยาบาลเอกชนของตัวเองจากเงินที่วิกเตอร์ช่วยสนับสนุนและเป็นแพทย์อยู่ในโรงพยาบาลนั้นด้วย โรงพยาบาลเล็กๆที่มีบุคลากรไม่กี่สิบคน แต่ยื้อชีวิตวิกเตอร์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนผมกว่าจะเรียนจบพวกพี่ๆก็สร้างวอเรนขึ้นมาจนแทบจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว พวกพี่ๆเขาคงไม่อยากให้คุณลำบากแบบเขา และคุณก็เก่งมากๆแล้วครับคารอสกระชับอ้อมกอดตอนนั้นผมเริ่มเข้ามาจับด้านอสังหาริมทรัพย์เริ่มกว้านซื้อที่ดินหลายแห่งเริ่มจากที่ตั้งสำนักงานตัวเองและที่ตั้งโรงพยาบาลของพี่เบรกก่อนและขยายออกไปเรื่อยๆทั้งซื้อไว้เก็งกำไรซื้อไว้ก่อสร้างทั้งเพนท์เฮาส์คอนโดคาสิโนภัตตาคารอาหาร ทั้งหมดเริ่มกลายเป็นของผมถึงตอนนั้นวอร์เรนส์ก็เติบโตจนคู่แข่งหลายคนต้องเงยหน้ามอง จากวิ่งแข่งกันข้างๆก็เริ่มไม่กล้าลงสนามแข่ง วิกเตอร์จับทางซื้อขายอาวุธและคาสิโน งานของเขาอยู่กับพวกมาเฟียมากจึงไม่อาจละทิ้งอำนาจที่มีอยู่ในวงการนี้ แต่หลังๆมานี้เขาก็เริ่มเข้าสู่ด้านสว่างมากขึ้นเริ่มค้าขายกับรัฐบาลบ้างกับนักธุรกิจบ้างถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนส่วนพี่เบรกก็ยังเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลอยู่แต่กลับเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่โตขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากและเพราะอาชีพที่ทำและอำนาจที่มีอยู่จึงได้พาตัวเองไปนั่งเป็นที่ปรึกษาในสภาสูงผลักดันนโยบายช่วยเหลือโอเมก้าตามที่ตั้งใจไว้ได้อีกด้วย ส่วนผม ส่วนคุณก็กลายเป็นเจ้าพ่อซื้อขายอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ ที่ถือครองอสังหาริมทรัพย์ทุกมุมเมืองใช่ไหมครับ อืม คุณฟังแล้ว รู้สึกยังไงครับ คารอสถามเสียงพร่าอย่างไม่แน่ใจ เรื่องเหล่านี้เขาไม่เคยเปิดเผยให้กับใครทั้งนั้น มีเพียงพวกเขาสามคนที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าทำอะไรลงไป กว่าจะมาถึงจุดนี้เขากลัวว่าแอล จะรับตัวตนของเขาไม่ได้ แม้จะไม่ได้เล่าออกไปโดยละเอียดทั้งหมดแต่เขาก็คิดว่าแอล คงเดาได้ไม่ยากว่าเขาหาใช่คนใส่ซื่อมือสะอาด หากแอลรับไม่ได้ถึงตอนนั้นถ้าถึงทีเขาจะต้องปล่อยแอลไปหรือเปล่า ให้อีกฝ่ายกลับสู่อ้อมอกของครอบครัวส่วนเขาก็กลับเอโดยไร้แอลข้างกายอีก แอลเงยหน้ามองอีกฝ่ายหนึ่งนึกนับถืออีกฝ่ายที่กล้าเปิดเผยด้านมืดของตัวเองออกมาให้เขาฟังแม้จะไม่ละเอียดมากแต่หลายเรื่องแอลก็พอจะคาดเดาได้ว่าในสถานการณ์จริงมันคงไม่สวยเหมือนที่อีกฝ่ายเล่าแอล รู้สึกว่าพวกคุณทั้งสามคนเก่งมากๆเลยครับ กว่าจะเดินมาถึงจุดนี้คงไม่ง่าย แอลเสียใจจังที่ตอนนั้นไม่ได้อยู่เคียงข้างหรือช่วยเหลือคุณ ทำไมเราถึงเจอกันช้าเกินไปกันนะ แอลทิ้งเสียงขี้เล่นในท้ายประโยคเพื่อปัดเป่าอารมณ์อึมครึมของอีกฝ่าย แอลกลับไปแก้ไขอดีตของอีกฝ่ายไม่ได้เช่นนั้นแล้วจึงได้แต่อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น อยู่กับคารอสคนนี้คนที่แอลเลือกแล้วว่าเขาคือคนรัก คารอสหลุดหัวเราะไม่คิดว่าแอลจะพูดแบบนี้ความกังวลใจทั้งหมดถูกปัดเป่าด้วยรอยยิ้มสวยๆของแอล ตอนนั้นคุณยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะครับคารอสงอนนิ้วชี้ปัดลงตรงปลายจมูกของคนที่กำลังกอดเอวเขาแน่น และเงยหน้ามองเขาตาแป๋วอยู่เด็กแล้วไงครับเด็กแล้วอยู่ข้างคุณ ไม่ได้หรือไงแอลเชิดหน้าความดื้อตาใสของคนตัวเล็กนั้นกำลังขวนใจคารอสจนคันยุบยิบ ร่างแกร่งนึกมันเขี้ยวเขาเอี้ยวตัวพลิกร่างบางลงใต้ร่างก่อนจะเท้าแขนคร่ำ อ่ะ แอลสะดุ้งเมื่อริมฝีปากร้อนจัดทาบทับลงบนแก้มใส หน้าผากดวงตาและรามเรียมาถึงริมฝีปากอวบอิ่มของเจ้าตัว คารอสขบเม้มดูดดึงลิ้นร้อนแลบเลียรากไร้ไปทั่วเรียวปากอ่อนบางแอลเปิดปากออกอย่างรู้หน้าที่ปล่อยให้ลิ้นร้อนเข้าพัวพันแลกเปลี่ยนความหอมหวานเสียงลมหายใจดังกรุ่นไปทั่ว จนเมื่อถึงเวลาหนึ่ง ที่คนตัวเล็กทนความร้อนแรงไม่ไหว จึงได้ผลักอกแรงออกคารอสปล่อยให้แอลได้หายใจเพียงครู่ ก่อนมือหนาจะดึงรั้งดวงหน้าหวานเข้ามากดจูบอีกรอบ คารอสไม่ปล่อยให้คนตัวเล็กได้อุทธร ลิ้นร้อนกวาดไหลไปตามไรฟัน ดุนดันให้ร่างเล็กเปิดปากรับแผ่นลิ้นเขา รสจูบคราวนี้ของคารอสเต็มไปด้วยความคลั่งไคล้และร้อนแรงทำเอาแอลแทบแดดิ้น ลิ้นเล็กโดนดูดดึงเกิดเสียงดังจวบจาบจนหน้าอาย หน้านวลขึ้นสีอย่างห้ามไม่อยู่ อืมพอพอแล้วครับแอลยกมือขึ้นทุบอกแกร่งเบาๆคารอสพึงได้สติเดี๋ยวนั้นเขาถอนจูบออกอย่างเสียดายเส้นสายสีใสไหลยืดตามออกมา คารอสผละออกจากคนตัวบางก่อนจะก้มลงมองส่วนกลางกายของตัวเองที่แข็งชันจนนูนเด่น แอลมองตามอีกฝ่ายก่อนจะรีบหลบตาแก้มกลมขึ้นสีแดงละเรื่อลมหายใจอ่อนบางสะดุดในบางจังหวะพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับหน้ากลมพงกหัวอย่างรวดเร็วจนกลุ่มผมสีคาราเมลจะแผ่กระจายไปบนหมอนนม คารอสก้มลงหอมแก้มอีกฝ่ายหนึ่งฟอดก่อนจะรีบสาวเท้าไปยังห้องน้ำโดยพลัน แอลที่นอนหอบหายใจแหกรีบพยุงตัวลุกขึ้น ดวงตากลมโต หันมองไปยังทิศทางที่คนตัวสูงหายไป มีเสียงเฉิดแฉะบางอย่างดังออกมาจากในนั้น และเสียงครางเบาๆแอลยกมือขึ้นจับหัวใจตัวเองที่เต้นระรัวจนนึกว่าจะหลุดออกมาจากอกก่อนจะรีบลุกจากห้องนอนหนีไปนั่งอย่างที่นั่งด้านนอกแทนอืมอย่าคิดนะแอล แอลว่าตัวเองขึ้นมาเบาๆเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณแอล ไม่ไม่เป็นอะไรครับคุณเอเวนแอลบอกบอดี้การ์ดหนุ่มที่ติดตามมาด้วยเอเวนกำลังจิบกาแฟ และนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ด้านนอกดวงตากลมโตแซงผินมองดูก้อนเมฆนอกหน้าต่างแต่อะไรบางอย่างที่ดังขึ้นในหูก็ทำเอาแก้มกลมเห่อร้อนขึ้นมาอย่างห้ามไม่อยู่ เสียงครางของคุณคาร์ลอสที่ติดอยู่ในหัว อ๋อ แอลครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say.